สุดท้ายพี่น้อง ใส่มะเขือเทศลงไป ใบกะเพราครับผม ตามด้วยนี่ครับ ผักขะแยงใส่ลงไป แบบ มาเบิงมาเบิง ต้มกบพี่น้องต้มกบโอ้ยเปื่อยขนาดกบสองตัวกบไง มา โอ้เอา เดี๋ยวเราไปเอา เทรดเทรด เอ้ย มีหอดไข่เลยพี่น้องนี่ไข่มันไข่มัน โอ้ ต้มกบ อยากกินครับผมใส่ผักขะแยง เอา ที่น้ำสักหน่อย เอาสักก่อน ใส่ใบมะขามอ่อนขามเปียกครับผม มา ลองชิมมึงพี่น้องมา กบบด ตัวบ่ใหญ่เป็นไดครับผมสองตัวกบหน้า นี่ครับ มา สดน้ำเหมือนกันนะ แซ่บหลายพี่น้อง มา มือนี้มาครับต้องขอน้อยขาแม่ครับผม บ่ขาดอกแม่อิ่มเขาทำหนึ่งกัน <laughs> อิ่มครับ มา แล้วก็มีแจ่วพริกผงบีบบักนาวครับผม เดี๋ยวตักน้ำมันใส่จักหน่อยนะ จังสีนัว ลองเบิ่ง โอ้ ขาโต้ยพี่น้องขาโต้ย ไข่กบกับไข่อึ่งกันไหนแซ่บกว่ากันพี่น้องมึง โอ้ เครื่องในกบ ปาด มาลองมึงกันนะ ฮ้อน แซ่บทั้งมัน สุดยอด ใส่มือโรดเดอร์พี่น้องเด้อจังแซ่บนี่ ขัดตัวมันมา เจียวก็แซ่บพี่น้องเอ้ย มันกบ เขาเอิ้นนี่ยังหรอกพี่น้องเหลืองๆก็แซ่บ ผักแยง ไปเบิ่งกันหน่อย ยังตับพี่น้อง ทำเจียวจังหน่อย โอ้แซ่บดีพี่น้อง ต้มไปเปื่อยกบ หัว แซ่บ อีหยังเนี่ยนาน ใบกะเพรา ขาตัวมัน ห่อนก็ห่อนพี่น้องเอ้ย โอ้เปื่อยดีขนาด โอ้ยแสบแห้งพี่น้อง สดร้อนๆมา เครื่องในกบด้วยครับ ซื้อมาใส่กัน อ่ะ ขาโตยมันขาโตยมัน เนื้อหวาน แซ่บดีพี่น้อง ตับกบ ตับมันครับผมแซ่บดีเลยมัน ฟินขนาดพี่น้อง <laughs> โดนได้กินครับผมกบ โอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง เบิดละพี่น้องกบสองตัวเลยแต่มัน แซ่บอยู่ หมอก็ห้ามกินของมันนั่นนะ มันโดนกินว่าเป็นหยังครับแซ่บ คักเตือกครับเตือก คักคักอยู่ มีแห้งยาวๆพี่น้องเอา ไปลองเบิ่งนะครับเด้อพี่น้อง ต้มกบแบบบ้านๆครับผมต้มแบบบ้านเฮาใส่ผักขะแยง ใส่ผักขะแยงใส่ใบมะขามอ่อนครับผม ใส่ใบกะเพราดับข้าวนำนะครับเด้อจะแซ่บอยู่ครับเมนูนี้ เอาคลิปนี้กับฝากไว้แล้วพี่น้องมักกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเอ็กพาแซ่บคือเก่านะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ช่องน้อยๆนะครับเด้อ เอาคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ